เอาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับนะ Aztec อีกแล้วมาครับสาวถ้ำ วันนี้จัดหนักจัดเต็มครับซื้อไม้ 2,000 กันไปก่อนเลย เดี๋ยวนี้จัดหนักกันไปนะท่านผู้ชมครับนะเราจะซื้อ free spin กันรัวๆยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับสาวถ้ำนะใครที่ยังไม่เคยเล่นนะมาลองเล่นกันได้นะลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังหานะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ ไปวันนี้ต้องขึ้น 30,000 เอาคืน มา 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 มาดิครับเคมาต่อ โอ้เคไปอยู่แถวสองเลย อะไรกันเนี่ย10มาครับ เพื่อ นี่คือ 2,000 ครับได้มา40 บาท ทบไปนะ เดี๋ยวทบไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทบไป เฮ้ย จังหวัดเบ็ดดีๆเขาก็มีนะ เคมาแถวแรก โอ้โห320โอ้โห360แม่ 1,110 บาทว่ะ เดี๋ยวทบไปทบไปทบไป 4,000 ทบไป 4,000 ครับ 4,000 ทบไป เจอกันหน่อยมาสาวถ้ำ วันนี้ไม่หมดไม่เลิกไม่หมดไม่เลิกไม่หมดไม่เลิกมากันหน่อยครับ ดูกันไป7หมุนสุดท้ายครับ แหกแน่นอนเลย5หมุนสุดท้ายนี่ แหกว่ะไม้นี้แหกว่ะ ซื้อแบบนี้ก็แหกดีครับ โอ้โห208 บาท เคมาต่อสวย ไปต่อไม่ได้แล้ว3หมุนสุดท้ายครับ ช็อตดีๆช็อตดีๆมีที่ไหนล่ะ โอ้โห600 บาท600เว้ยไม่ได้สักทีสัตว์จัดมีไม้หนักๆให้กูปะ มันมีปะมีซื้อปะ มัน bet เท่าไหร่ bet 100ปะ bet 100ว่ะท่านผู้ชมครับ5,000มา เหลืออีก2ไม้ bet 100 2ไม้ว่ะ ซื้อไม้ 5,000 เฮ้ย เอาหน่อยคูณมาก่อน แรกๆคูณต้องมาก่อน ไม่มาแล้ววะ เขาไม่มาให้ก็ไม่เป็นไรควีนแถว3ไหลไปสวย ควีนแถว3ควีนแถว3โอ้สัตว์ได้มา 1,200เอาครับ ดูกันครับ5หมุนสุดท้าย bet 100 5หมุนสุดท้าย bet 100ยังไง โอ้โห 2,400สวยอยู่ เหลือ3หมุนป่ะ ไอแดงมา ไม่มาวะ ไม้สุดท้ายครับ เกลือ เกลือวะ เกลือเว้ยเกลือเว้ย 3,700ไปต่อครับไม้ 5,000เอาหน่อยเว้ย มันต้องได้บ้างแหละไม้ 5,000เนี่ย ได้ประมาณสัก 20,000 นะคุณผู้ชมนะ10มาแถว2ไหลตัวคูณมาก่อนนะ โอ้ยเอ้ยไม่ได้วะ เขาไม่ให้วะ เขาไม่ให้ต้องทำยังไง ทำยังไง10มา โอ้โห คูณ8เองว่ะท่านผู้ชมครับ4หมุนสุดท้ายครับ3วิน โอ้แจ็คต่อ สวยครับ โอ้สวย 7,900 ว้าว มาแล้ว 9,080 บาท2หมุนสุดท้าย1หมุน โอ้ 9,500 9,500มาดูวะ มาดูวะ โอเค โอ้โหจับวางว่ะ เขียว ขึ้นคูณ6ไม้แรกก็ดีนะ นี่วะไม่ได้สวย10สวยจัดเคแถว2ขึ้นคูณ10ด้วยท่านผู้ชมครับเหลือ8ไม้ ควีนแถวแรกไอ้เหี้ย2,000 2,000มาแล้ว 2,000มาแล้ว 2,000มาแล้วเหลือ6หมุนครับท่านผู้ชมครับ5ไม้สุดท้าย10มาอุ้ย1,600เคแถว2แถว3ตัด เคแถว3มานะมึงรู้เรื่องอ่ะบอกเลย2หมุนสุดท้ายวะ ไม่ขึ้นนะ ไม้สุดท้ายวะ โอ้จัด ขาดทุน360 360ไม่เป็นไร ขออีกไม้แล้วกัน มา เบ็ดไม้ละ 5,000 ครับซื้อไม้ละ 5,000 ท่านผู้ชม scatter ไม้ 5,000 วะ ไม้นี้เงียบไม้นี้เงียบไอ้เหี้ยกิบเลยสัตว์กิบเลยวะ กิบเลยวะไอ้เหี้ย กิบเลย เค แถวแรกไอ้เหี้ยเอ้ย แจ็ค โอ้ หมุนครับ หมุน วิน โอเอมาต่อ โอ้ยเหี้ยนะ1,900 1,900เองกัน 4,000 ขออีกไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเหลือ10,000เอาหน่อยครับ ยังไม่ได้นะ5 scatter 6 scatter เลยนะ เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะมาสาวถ้ำสาวถ้ำ สาวถ้ำ เคมา เฮ้ย โอ้โห หมายนี้มาแน่นอนมาแน่นอนครับพายกระซิบมาแล้วพายกระซิบบอกว่ามาแน่นอนครับท่านผู้ชม มาแน่นอนมาแน่นอน มาแน่นอนครับงานนี้มาแน่นอน ผมบอกเลยมาแน่นอน6ไม้สุดท้ายครับ คูณไปก่อนเคมาโอ้โหจับวาง จับวางครับ เสียดายกันไป เสียดายกันไป10 10 10 10 10 10 10สัตว์10แถวแรก ฟินแถวแรก จับวางครับผมท่านผู้ชม ไหลไปก่อนคูณ22แล้ว ต้องหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม10 10 10 10 10ได้มา 6,000 ว่ะท่านผู้ชมนะ นี่จะไม้สุดท้ายก็ไม่สุดท้ายว่ะ มีรอบเฮี้ยก็มีรอบแตกก็มีครับลุ้นกันไม้สุดท้ายดีกว่าท่านผู้ชม มาครับ10ไม้ติดว่ะ ซื้อ10ไม้ติดนะ เอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับ ไปครับเคแถวแรกหล่นมา ไม่มาว่ะ ไหลตัวคูณมาก่อน ไหลตัวคูณมาก่อน ไหลไป ไหลเถอะ ไหลเถอะ ไหลเถอะครับพ่อแม่พี่น้อง กูแตก แตกแล้ว300 บาท หา scatter เดียว 700หา scatter ครับท่านผู้ชมเผื่อแตกนอก เผื่อแตกนอก นะ เล่นกันสักนิดนึง เผื่อแตกนอกอีกรอบนึงสาวทับ นี่คือไวสุดแล้วใช่ไหม ไวสุดแล้วใช่ไหม มันต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชม มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ โอ้โหไหลไป ไหลไป ไหลไปเบ็ดร้อยอ่ะ แก๊สมาแน่นอนครับปั่นเร็วขนาดนี้เทอร์โบมาขนาดนี้ เทอร์โบมายังไง สัตว์เอ้ยเกือบเข้ามาอีกแล้ว ตัวเดียว โอ้ ไม่เป็นไร940มาอยู่ โอ้ ว้าวโอ้โหเหี้ย5 scatter ท่านผู้ชม เอาว่ะ5 scatter bet 112หมุนปั่นนอกแตกเจอกันหน่อยครับ มา ปั่นนอกครับท่านผู้ชมครับ10หมุนว่ะ เกือบหนึ่ง โอเค มาหน่อยครับเก็บคูณมาก่อนได้ไหม เก็บคูณมาก่อนได้ไหม แจ็คดอสันในสัตว์5หมุนสุดท้าย จับแล้ว4หมุนสุดท้ายครับ แม่งเอ้ย กูสาเบ็ดเข้า5 scatter แต่ทำไมเขาทำกันอย่างนี้ ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้เหี้ยโอ้โหได้มาเป็น900ดิ ใช่ สอง กูยังข้องใจอยู่อ่ะเหี้ย มาไอ้สัตว์ให้มันรู้เรื่องกันไป มาครับไม้สุดท้ายผมพอแล้วจริงๆยอมแล้ว มันไม่แตกจริงๆพอแล้ว จริงๆเลย จริงๆเก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ โอ้ อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ยเสร็จมา สวย เคไปต่อครับท่านผู้ชม 1,200เคมาหน่อยวะ มา3หมุนสุดท้าย scatter มาก่อนก็ได้เพิ่ม free spin หน่อยไม้สุดท้ายครับภาวนา แตกอีกแล้ว พอครับวันนี้เจอกันครับสาวถ้ำ10ไม้20ไม้15ไม้ดิเจอกันครับท่านผู้ชมเหลือจาก 30,000 นะท่านผู้ชม <laughs> สัตว์ เว้ยเหี้ยไม่น่ามาเล่นเลยเหลือ 7,000 เดี๋ยวค่อยปั้นกันใหม่นะท่านผู้ชมไงฝากกันด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเจอกันนะท่านผู้ชมครับบ๊ายบาย แค้นไหวเนี่ยสาวถ้ำเดี๋ยวสาวถ้ำเดี๋ยวไปเจอกันเที่ยงคืนท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับผม